โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Legends นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น Co-op Mode นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบของ รอบใหม่แล้วนะ จะเป็นบอสของจามันปีศาจพิกโลมานะครับ แล้วก็ co-op รอบนี้จะพิเศษหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเล่นเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าเล่นแบบวันเว้นวันนะฮะ เพราะว่ามันจะได้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วของเซนไคโกคูเด็กที่เป็นตัวฟรีนะ ที่เป็นตัว Legend Road นะครับ ก็ ถ้าฟาร์มมาเรื่อยๆ ก็จะได้มาตั๋วมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ซึ่งตั๋วพวกนี้มันสามารถเอาไปเปิดตู้ของZ Awaken ได้ก็คือตู้ของพวกเซนไค Power นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ของโกคูเด็กนะ เพราะว่า วิธีที่จะเซนไคโกคูเด็กคือต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นก็คือต้องเล่น co-op นะครับ เล่นทำภารกิจเอาตั๋วมาเปิดนะครับผม ก็ 300 ตั๋วนะจะเปิดได้1 multi นะ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงว่าคุณจะสุ่มได้ Awaken Z Power เท่าไหร่นะครับ จะมีตั้งแต่ 70 30 15 แล้วก็ 5 นะครับ 5 นี่เยอะสุดนะ โอกาส drop นี่คือ นะ แล้วแต่ดวงคุณนะใครโชคดีไหนก็ได้แบบ 30 สัก 3-4 รอบอะไรอย่างงี้ ไม่ก็ 15 4 รอบ 5 รอบอะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะดีมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมยังไม่ได้เซ็นใครมาเลยนะ ไอโกคูเด็กเนี่ย ยังได้แค่ 190 Z Power เลย เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ มันเลยเจนช่วงนี้นะ ก็รอช่วง 2 ปีนะ เพราะว่ามันใกล้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู mission ก่อนแล้วกันนะ mission ของโกคูเด็กนะครับ เป็น mission อันนี้ นี่ ของ co-op นะครับ ก็เล่นครบจำนวนตามที่กำหนดจะได้ตั๋วมา 300 ใบ 300 ใบ 300 ใบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สูงสุดเนี่ยคือเล่นประมาณกี่รอบวะ ดูก่อน 200 รอบนะ จะได้ตั๋วมาจากภารกิจได้มาทั้งหมดเลยนะ ก็จะมาเปิดกัน ก็น่าจะได้เซนไคเรื่อยๆแหละนะ คือมันสามารถเซนไคจนเลเวล 7 ได้เลยนะอันนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความขยันคุณแหละว่าจะเปิดเอาเท่าไหร่จะได้เล่นบ่อยหรือเปล่านะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้เซนไคสักเลเวลเลย <laughs> นะก็จะเล่นให้ดูกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับ co-op ใน รอบนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องเล่นความยากระดับสูงสุดนะ ก็ไอ้ที่มันเล่นได้ 3 ครั้งรายวันที่เป็นของรางวัลนะครับ Limited Time Reward เนี่ยมันจะได้เป็นในนั้นด้วย ได้เป็นตั๋วนะครับ ถ้าเล่นเลเวล 3 แล้วได้ตั๋วมา 100 ใบนะ ซึ่งถ้าเล่น 3 รอบก็ได้มา 300 ใบนะครับ จะได้เปิดได้1 multi เลยนะ ก็จะถือว่า เป็นอะไรที่ดีมาก ดังนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าต้องมาเล่นทุกวันนะครับวันละ 3 รอบเนี่ย เล่นความยากระดับสูงเนี่ย ระดับ advance นะครับ เล่นวันละ 3 รอบนะ จะได้ตั๋วมา 300 ใบนะก็จะเปิดได้1 multi นะ อย่างน้อยก็วันหนึ่งได้มา1 multi อ่ะแล้วก็ได้ไปเรื่อยๆมันก็ปลดล็อก mission ของ mission co-op เองนะครับ แล้วก็จะได้ตั๋วมาเพิ่มอีกนะ ก็ถือเป็นอะไรที่เรื่อยๆยาวๆนะเพลินๆ <laughs> นะครับ โอเค ซึ่ง บอสของโหมดนี้จะเป็นตัวละครสีม่วงนะครับ ก็ต้องใช้สีเหลืองไปสู้นะ ซึ่งผมก็แนะนำว่าใช้เป็นพวกตัวละครสีเหลืองที่เป็นพวกโกคูอะไรเงี้ยนะ จะใช้เป็นโกคูเด็กก็ได้นะ เป็นตัวละครของมันเองเลยนะครับ ก็จะเพิ่ม buff damage 50% นะ เพราะเป็น tag Legend Road นะ แต่ว่าตัวที่ละครที่แนะนำที่มันตีแรงๆที่ผมไม่รู้มันตัวไหนมันเหมาะ ต่อเล่นในด่านนี้นะ แต่ผมว่าโกคูบูไคโอเคนน่าจะเหมาะมากกว่า เพราะว่ามันตีแรงด้วยไง และเป็นแบบตัวละครสีเหลืองด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละนะซึ่งผมจะมาเล่นก็คือโกคูเด็กนะครับเป็นตัวละครโกคูเด็กนะก็ buff ก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะ buff damage ใส่ไปแต่ buff damage นะครับไม่ต้องใส่ไป buff defense นะ คือมันจะได้แบบมี damage เยอะๆนะครับจะได้ทำเวลาไวๆนะเพราะว่ายิ่งเล่นเร็วก็ยิ่งได้ของรางวัลเร็วยิ่งจบเร็วจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็ใส่เป็นพวก buff ATK buff Blast Attack Strike Attack ไปเรื่อยๆนะครับส่วน Equipment ก็ใส่เป็นพวกพลังโจมตี Strike Attack Ultimate Attack Blast Attack ไปเรื่อยๆนะเหมือนกัน ไม่ต้องใส่เป็นพวก Defense หรอกนะครับใส่เป็นพลังโจมตีล้วนๆเลยจะเหมาะมากกว่า นะครับโอเคไป ก็ลุย โอเคนะครับก็ตัวเพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวของโกคูเด็กนะครับเหมือนกันเลย ก็จัดไป ผมเล่นมาแล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะก็ถือว่าไม่ได้ยากมากไม่ได้ง่ายมากนะครับก็เล่นตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบเองแหละนะมันก็ถึกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ตีเราแรงมากนะ ยังพอไปได้อยู่นะครับ พอไหว แล้วก็มีปรับมาใหม่นะครับเราสามารถ RR พร้อมกันได้ในโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็น RR แบบว่า damage แรงขึ้น Ultimate RR เลย Ultra Rising Rush อะไรสักอย่างนะครับ ต้องรอให้มันใช้พร้อมกันน่ะมันถึงจะติดนะ ซึ่งเพื่อนเรายังไม่ใช้ผมรอจังหวะที่เพื่อนมันใช้อยู่ไงจะได้แบบได้ RR พร้อมกันอะไรอย่างนี้ <laughs> นะ โอเคนะครับ เกาะ2ก็แตกไป เกาะแรกสิอันนี้เกาะ2โอเค กัดฟ้าไป5อุ้ยแม่ง RR เลย โคตรร้ายดีนะผมกัดฟ้าไปก่อน ไม่งั้นเพื่อนโดน RR นะครับ โอเค กัดเขียว พร้อมมา R ไหมเพื่อนพร้อมไหมไปลุยกด ไม่กด <laughs> ผมนึกว่าเพื่อนจะรอเหมือนกันไงไม่เป็นไรนะครับก็ มันปรับมาใหม่นะมันสามารถ RR พร้อมกันได้นะครับมันจะกลายเป็น RR ที่ damage แรงขึ้น นะครับแล้วก็ มันจะตีเยอะขึ้นอ่ะไม่รู้อธิบายไม่ถูกต้องไปลองกดพร้อมกันเองนะ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะบอกเพื่อนว่า RR อะไรอย่างนี้ มันจะเป็น RR แบบพร้อมกันเลยนะครับ กัดฟ้าเพื่อนไม่ยอมใช้ RR สักที เกาะ2แตกเกาะ3กลับมาแล้วนะครับ รอบที่3และเกาะเด้งรอบ3หลบให้เพื่อนก่อน <laughs> เพื่อนเลือดครึ่งหลอดแล้วเราเลือดเต็มหลอดเลย โอเคนะครับ ผมอยากจะปิดฉากด้วย ultimate สวยๆอ่ะ โอเค ตัวละครที่เหมาะกับด่านนี้ในการฟาร์มผมว่าโกคูบูไคโอเคนน่าจะเหมาะอยู่นะ เพราะว่าเป็นตัวโบนัสด้วยนะ ตีเข้าไปการ์ดฟ้า ขามีไหมฮ่าเพื่อนไม่ยอมใช้ R สักทีนะจริง ตั้งหนึ่งไปเลยแล้วกันนะ เตรียมตัวกด ultimate นะครับ นี่เรา ไอ้ลุย ถึงจะฆ่าไม่ได้ก็เถอะแต่ใช้ไปก่อน เพราะว่ายิ่งเกาะมันเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งเกาะลดเร็วนะไอ้หลอดแดงมันจะยิ่งลดเร็ว โอเคเหลือ1หลอดนะครับ ไม่ตายโอเคสวยงามเพื่อนเราเตะ ช็อตสุดท้ายพอดีนะครับเรียบร้อย นะก็ ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับ co-op ในโหมดรอบนี้นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเป็นรอบของบาดักใช่ไหมซึ่งผมลืมอัดให้ท่านผู้ชมดูไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพลาดไปหนึ่งโหมด co-op เลย นะ <laughs> ก็ไม่รู้มันจะวนมาหรือเปล่าสำหรับบอสในโหมด co-op นะครับมันก็ไม่วนมานะเพราะว่าส่วนมากมันก็แบบผ่านไปเลยอ่ะเป็นบอสตัวใหม่เลยนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะวนกลับมาหรือเปล่านะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับบอสของ co-op ในรอบนี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยเพราะรอบนี้มันต้องใช้มันต้องเล่นไงมันจะได้ตั๋วมานะครับถ้าไม่เล่นนี่คือไม่ได้ นะเพราะว่า มันต้องเล่นจากโหมด co-op เท่านั้นนะถึงจะได้ตั๋วมา ไม่ว่าจะเป็น mission หรือว่าจากด่านมันเองนะครับถ้าใครเนี่ยยัง อยากเซ็นใครก็ต้องมาเล่นโหมดนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องทนเล่นกันหน่อยแล้วกันนะเล่นรายวันเองนะ3วันต่อรอบก็ได้นะครับเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองอะนะชิวๆนะครับ ซึ่งถ้ามาเล่นเรื่อยๆเนี่ยแบบว่าไม่ได้ของรางวัลตามตามวันนะครับที่มัน drop 2ของรางวัล3รอบมันจะได้เป็นตั๋วเหมือนกันแต่ว่าจะได้ตั๋วน้อยหน่อยนะครับประมาณสักอย่างเมื่อกี้27ตั๋ว26ตั๋วก็ว่านไปนะก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้มานะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปเล่นอีกแล้วกันนะจะได้มาเปิดให้ผู้ชมดูว่าเวลาเปิดเนี่ยจะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวขอไปฟาร์มมาก่อนแล้วกันสัก multi นึงก็ได้สัก300ตั๋วให้มันครบก่อน โอเคนะครับไป นะครับก็หลังจากฟาร์มมาสัก 3-4 ตาได้เพราะว่าผมขาด mission ไงก็ถ้าไปทำ mission มาจะได้ mission ที่มันได้ตั๋วมา300ใบนะครับก็ได้มาแล้วนะก็ มาลองเปิดกันดีกว่าว่าผมจะได้ Awaken Z Power ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับภายใน1 multi นะก็ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงคุณด้วยนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็ประมาณสัก มันก็จะแบบเท่าๆกันอยู่แล้วอ่ะมันก็ประมาณ5มี5โซนะครับ5 Z Power 15 Z Power เป็นเรื่องธรรมดานะครับมันก็แบบคล้ายๆกันอยู่ <laughs> นะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอ่ะในการ drop อะไรต่างๆก็ นะครับ แต่ก็ว่าดวงก็ส่วนหนึ่งนะครับดวงมันก็เกี่ยวอยู่ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วย โอเคก็เปิดไปแล้วกัน นะ แอนิเมชันไม่รู้มันจะเกี่ยวกับดวงมันจะเกี่ยวกับในการเปอร์เซ็นต์ออกหรือเปล่านะครับ เหมือนจะเกี่ยวปะเหมือนพวกเปิดตู้เลยใช่ปะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดไอ้ตู้ Z Power Awaken เท่าไหร่นะ พูดมั่วมาแล้วเนี่ย Z Awaken Power ดิ <laughs> โกคู ตูม แสดงว่าดวงแย่ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ drop แย่ใช่ไหม5555โอเคแสดงว่าแย่นะครับอย่างนี้ แสดงว่าแอนิเมชันเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวกับไอ้นั่นด้วยในการเปิดได้15มาแค่อันเดียว นะครับ ก็ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ผมมี355นะครับ Z Power Awaken ก็ขาดอีกไม่กี่ร้อย อีก700กว่านะ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการฟาร์มตั๋วแล้วก็มาเปิดนะก็ ถ้าใครทำเรื่อยๆก็น่าจะได้กันอยู่แล้วแหละนะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับแต่ถ้าใครรีบก็ทำเลยนะลุยโลดนะครับใครแบบชอบความไวอะไรอย่างนี้ก็ ฟาร์มยาวๆ <laughs> เล่นยาวๆเลยนะครับก็สูงสุดของ mission ก็คือเล่น200ครั้งนะถ้าใครแบบ ว่างก็จัดไปนะใครอยากแบบทำเสร็จๆไวๆก็ลุยเลยครับผมเป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งผมก็ไม่เอาด้วยแล้วกัน <laughs> นะเพราะว่าช่วงนี้ก็ขี้เกียจด้วยนะครับรอแบบเล่นไปเรื่อยผมก็ไม่ได้กับเกมนี้มากหรอกรอแบบช่วง2ปีมาดีกว่านะครับจะได้แบบไม่นานมาก เผื่อมันจะคึกคืนอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมก็แบบไม่รู้สิรู้สึกเล่นแล้วมันแบบยังไงก็ไม่รู้ชอบกลนะเพราะว่า PVP ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่ผมไม่ค่อยเล่นเลย <laughs> นะครับเคยก็เข้าเกมมารับของรางวัล login เปลี่ยน equipment อัพ equipment ลง adventure ทำคะแนนให้กิลอะไรอย่างงี้นะครับก็ ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่นะก็โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกกันมาได้นะไม่ว่าจะเป็นเกม Dragonball Legends ร้านบอลโดคังก็บอกมาได้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกกันมาได้ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย